สวัสดีค่ะ ตอนนี้กับช่อง Cream Cat Cat Channel นะคะ
ก่อน
วัน
แน่นอนว่าเขาขึ้นแน่นอน
ไปป่าหอด ไปน้ำก้นน้องไป
ไปไหนคะสัตว์
น้องเนี่ยจะไปยืนเต้นที่ล่ะเขาให้ยัง ไปดิป้าถึงแล้วไปดิ
ความเสียวนี่มันอะไร ทำไมหนู อุ้ย อยู่ไปไป
มาฮอดแล้วก็ไปให้มันฮอด ไป ไปเลย
เวยไม่เขา เดี๋ยวงานกฎหมายก่อนเดี๋ยว ห้ามวิ่งบนสะพาน ห้ามเด็กเดี๋ยวมัน เห็นไหม สี่คน
ป้า
ได้เด็ก
ก็นับเป็นสาม
บุ๋มมาถ่ายให้หน่อย
โอ้
มาดี
สวย
โอ้โอ้
หลังค่อม
ตากล้องแบบว่าไม่มาเดินแบบไม่มั่นใจแล้วค่ะ
เร็ว
เห็นไหมห้ามคนแล้วห้ามเกินเขาตรงสองคนนั้นเขาขึ้นไปสะพานแล้ว มา
เฮ้ยทาง
เดี๋ยวบอกพานจะกลับเอ๊ะ
ยังไง1 2 3 4
ว่าแล้วเขาไปถ่ายวิวสวยๆข้างบนจบ
ไม่ลงมาได้เลย
พี่บุ๋มไม่ต้องถ้ามีผมกลัวไม่ต้องมา เกิดกลับคืนไปไม่ได้เหรอ ถ้าพี่หญิง มาก็กลับมาเหรอ ระวังเดี๋ยวไม่ต้องขึ้นไปหรอก ไม่ขึ้นไปหรอกอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ไป ขึ้นไปมันห่าง ห่าง เนี่ยเรามองมาเราก็กลัวแล้ว